สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับกระผมกู๊ดจีเกมและเกมใหม่มาแล้ว Stormblades ครับ โอ้โห พายุใบไม้ไม่ใช่ พายุอีดาบชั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 บไปแล้วพระเอกเป็นนักดาบดาบเบลเลอร์เบลล่าโอ้โห มันจริงๆครับ ชับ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  ใช้พลังพายุครับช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 ับเรียบร้อยครับ ไปต่อครับ ลุยไป ไม่ต้องเอาแล้วมึงจะไปห้อยทำไม <laughs> เกือบร่วง โอ้โหใส่ก่อนเลยครับ ชับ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  นี่ พลังพายุเรามี ใช้เข้าไปครับ ลุยลุยลุย เรียบร้อยครับเสร็จแล้วไปไปไป เฉาะไปเรื่อยครับคุณผู้ชม ชับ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 เหมือนเขาไม่เรียกว่าพายุอีดาบครับ ลุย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 เฉาะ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 ชะโชโฉงเฉงโฉะชิว ชับชุบชับชุบชับ โชะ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 ตายตายครับตายตายไม่รู้จักพระเอกก็แล้วไปต่อครับไม่ต้องกลัว ชิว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 เฉาะเฉาะเฉาะ มามามาใส่เลยครับพายุโอ้โห ซื้อมาตั้งเยอะ ฉับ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 เรียบร้อยครับ ชุบอะชุบอะชุบอะชุบ เรียกอีดาบเก็บรางวัลมาด้วยครับโอ้โห มาแล้วครับหัวหน้ามันทีเนี้ยโอ้ยโอ้ยตาย เอาไปก่อนเลยครับ ฆ่าลูกน้องกูเหรอฉับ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  ฉับฉับใส่เลยครับฉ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 ับ ฉับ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 โอ้โห เติมพลังไฟฟ้า โชะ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  เรียบร้อยครับพระเอกสยาง ชึบอะชึบอะชึบ ชนะแล้วครับหนึ่งด่านเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสะใจไหมยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องกูจีเกมด้วยนะครับเมียพระเอกเก๊กหน่อยครับโอ้ยกูละหนักใจกับอีดาบมึงเหลือเกิน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเก๊กอีก